Hello everybody สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ part นี้นะครับตุตันพาบุญก็พามาชมนี่นะครับ กังหันน้ำ เครื่องกรองน้ำนะครับกรองแบบใดนะครับใบพัดเป็นสนิม เป็นเครื่องแยกเกลือมากกว่าครับท่านผู้ชม ลักษณะนี้นะครับ เป็นเครื่องแยกเกลือมากกว่า เห็นไหมครับใบพัดเป็นสนิม แค่เลี้ยงหอยขมน้ำก็ไม่เสียแล้วครับ มีหอยขมเลี้ยงหอยขมในคลองนี่ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องตีก็ได้นี่เครื่องตีน้ำนะเนี่ย เห็นไหมครับเป็นคราบสนิมอะ โซลาร์เซลล์ครับท่านผู้ชม ใบพัดเป็นสนิมก็แสดงว่ามีเกลือไงครับ ประจุไฟฟ้า ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ คุณตันพามา ชมนี่นะครับ อยู่นี่ครับท่านผู้ชม โรงพยาบาล หลังสวนชุมพรครับขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้ครับสวัสดีครับ มาหาหมอครับ